สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่น Cosmis นะครับ Type G ตัวแรกนะครับของเย็นวันนี้นะล้อตัวนี้นะครับผม turn มาเองจากคุณลูกค้าที่กลับมาเปลี่ยนใส่ล้อเดิมนะครับตัวนี้เป็นล้อสภาพสวยๆเลย 90% ขึ้นนะครับถ้าเบิกใหม่ตกวงละประมาณ 4,000 นะครับ 4 4 16 ก็ชุด 16,000 บาท นะครับโดยประมาณนะครับแต่ผมมาส่งต่อให้ในราคาไม่แพงถูกลงหลายพัน นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อ Cosmis แท้นะครับข้างหลังตีตา PP Super Wheel นะครับฝาชัดเจน Cosmis ตัวใหญ่อยู่ใน Type G นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้นะครับก็จะเขียนเลยนะครับ Cosmis นะครับแล้วก็ PP Super Wheel นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ15กว้าง7ครึ่ง นะครับกว้าง7โทษทีนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตอยู่ที่35นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่35นะครับน้ำหนักเป็นยังไงน้ำหนักตัวนี้ก็ ไม่หนักไม่เบา นะครับก็มาตรฐาน นะครับแต่เท่าที่ผมยกเลยโดยรวมก็จะเบากว่าล้อเดิมหน่อยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะผมส่งต่อให้ใส่กับยางขอบ15ได้ทันทีนะครับไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยถ้าลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ